สวัสดีจากประเทศไทยนะคะ ทุกคนค่ะ หวังว่าทุกคนจะสสบายดีจ้า ตอนนี้อยู่แถวถนนหน้าหาดกำมะลา เราทานอาหารเสร็จเนาะค่ะ ตอนช่วงประมาณทุ่มครึ่งเราก็แบบว่าเออวันนี้จัดรายการไปที่ป่าตองดีกว่านะคะ ถามน้องที่เอ่อ reception ที่โรงแรมเขาบอกว่าไม่มีรถประจำทาง ให้พี่เรียกตามแอปจะถูกกว่าที่มาเอาแท็กซี่แถวนี้ เราไม่มีแอปเนาะค่ะเอาก็ไม่เป็นไรเราก็มาถามแท็กซี่ เพื่อนก็แนะนำดีอยู่ค่ะ มันก็มีแท็กซี่แล้วก็สองแถวเนาะนั่นแหละเพื่อนว่าถ้าเหมาเพื่อนไปที่ ถนนคนเดินบางลาโรดนะคะเขาจะเอา ห้าร้อย บาท เพราะว่ามันรถติดมากถ้าเข้าไปในนั้น แต่ว่าถ้าจอดให้ลงก่อนที่จะไปถึงถนนบางลา เดินไปสักประมาณร้อยเมตร หรือ ร้อยห้าสิบ เมตร ก็เขาจะเอา สี่ร้อย เราก็เลยโอเคนะคะพี่น้อง ถือว่าโชคดีอยู่ที่เพื่อนแนะนำดีแบบไม่เอาเปรียบลูกค้า โอเคอยู่นะนะคะ บางที่เนาะ แบบสายเดี๋ยวสายจะเล่าสู่ฟังวิดีโออื่น คือเจอเจอแบบไม่ดีนะคะ อันนี้คือเจอคนที่ดีๆเนาะค่ะวันนี้ก็อีกหนึ่งประสบการณ์ที่มอบให้เรา เนาะค่ะทั้งทรายทั้งไม้ทั้งเมลีเนี่ยแหละจ้ะเพราะว่าทรายก็มา ที่ป่าตองสมัย ยี่สิบ ปีที่แล้ว แต่ไม่ได้ขี่รถแบบนี้เนาะตอนนั้นขี่รถขับรถส่วนตัวไปเรื่อยๆกับเพื่อนน่ะนะจ๊ะก็ไปหาทุกหาดนั่นแหละ เนาะอันนี้มันก็นานแล้ว ทีนี้วันนี้นะ ตื่นเต้น ที่ขี่ขี่รถแบบนี้นะคะพี่น้องมันมาได้บรรยากาศ ตอนแรกน้องไม่ดีเขาไม่ชอบที่แบบมีเสียงเพลงดังๆนะคะแต่ว่าต่อไปเขาก็ชินแล้วก็มีความสนุกนะ ตอนแรกเขาบอกทำไมเพิ่นเปิดเสียงดังจังอะนะจ๊ะคือเขาแบบว่าเขากลัวเนาะแต่ว่า หลังๆมาชินก็ happy พี่น้องไมเคิลเขาถ่ายวิดีโอไว้ไซก็เลยขอให้เขาส่งให้ไซนะจ๊ะเพราะเขาบอกว่าที่อังกฤษแบบนี้ไม่มีนะหมายถึงว่าเนาะก็คือ ถ่ายเก็บไว้ ให้ให้ให้ตัวเองดูว่าโอ้ยเราไปไหนมาไหนนะคะเก็บเป็นอัลบั้มอัลบั้มไว้ แล้วก็เอาลง YouTube ให้ให้ทุกคนดูด้วยในบางวิดีโอที่เราลงได้นะพี่น้องคะแล้วก็เฟซบุ๊กอย่างนี้จ้ะ นี่แหละขับรถจากหมายถึงถ้าจากหาดกำมะลาไปป่าตอง ถ้าปกติแล้วไม่ไกลนะคะ แค่ ห้า กิโลเมตรพี่น้อง ห้า กิโลเมตร แต่มันจะไปรถติดตรงที่ช่วงเข้าป่าตองพี่น้อง เริ่มเข้าป่าตองรถก็เริ่มติดแล้วประมาณนี้เนาะค่ะ มันก็เลยเสียเวลาเพื่อนแค่ ห้า กิโลเมตร ไม่ไกล ตอนนี้เริ่มจะเข้าแล้วค่ะ เริ่มจะเข้าแถวป่าตองแล้วพี่น้องคะ ไมเคิลนี่ตื่นเต้นมากๆเลย ตอนขี่รถนั่งรถนะพี่น้อง มันเย็นสบายดี แบบว่าชมบรรยากาศได้บรรยากาศไปอีกแบบในในช่วงกลางคืน ส่วนใหญ่กลางคืนเราก็จะไม่ค่อยได้ออกเนาะค่ะ ทานข้าวเสร็จส่วนใหญ่ก็จะไปนั่ง ดื่มนิดหน่อยแล้วก็เข้าห้องนอน หมายถึงเพราะว่าเรามีน้องเบลี อ่าก็จะไม่ได้อยู่ดึกเนาะค่ะ ดูถึงแล้วค่ะ หาดป่าตองพี่น้องคะถนนแถวนี้เขาก็จะมีแบบว่า อะไรนะ ร้านเขาเรียกว่าอาหารแบบว่าสตรีทฟู้ดตอนกลางคืนเห็นไหมจ๊ะพี่น้องคะขวามือเพราะไซเที่ยวสองสามรอบอยู่เนาะไซก็เลยเห็นโอ้ยน่าเดินน่าซื้อมากๆพี่น้องเห็นเขาปูเสื่อมีอ่าโต๊ะเล็กๆนั่งทานริมหาดนะนะพี่น้องคะ โอ้ได้บรรยากาศจ้ะวันนี้ก็อีกหนึ่งประสบการณ์พี่น้องที่ป่าตองเนาะแต่ว่า คนเยอะมากพี่น้องจ๋าคนเยอะมากบอกเลย นี่ถึงวงเวียนนี่เรารถติดมากๆเลยไปนิดนึงเพิ่นก็จอดให้พวกทรายลงเนาะพี่น้องจ๋า นั่นแหละ โอเคก็ก็เดินไปไม่ไกลค่ะนี่ไมเคิลกับเมลีก็เดินนำหน้าไปนะคะพี่น้อง โอ้ยคนเยอะมากเวลาเดินเข้าไปในเมืองพี่น้อง หาคนไทยนี่ยากหมายถึงว่านักท่องเที่ยวมีแต่ต่างชาติพี่น้องจ๋าเนาะ ตามถนนหนทางก็จะมีร้านอาหารร้านนวดอะไรต่างๆนะคะนี่แหละรถก็ติดซ้ายมือนี่แหละที่เขาที่แท็กซี่เพิ่นไม่อยากเข้ามาเพราะมันเป็นถนนวันวีนะคะอ้อมไปทางนู้นเนาะพี่น้องคะรถติดมากๆเลยถึงแล้วเดินไม่ไกลค่ะ ป่าตอง ภูเก็ตไทยแลนด์พี่น้องตรงนี้เขาเรียกถนนบางลาเนาะค่ะหรือคนเอภาษาอังกฤษเขาบังบังกลาโรดบังกลาหมายคือว่าบังกลาโรดมันจะขึ้นชื่อนะคะขึ้นชื่อที่ที่ป่าตองก็เหมือนพัทยาก็สตรีทเอ้ยบ่แม่นอะไรถนนคนเดินพัทยาก็แบบนั้นล่ะค่ะเพราะก็จะมี ร้าน นั่งดื่มเนาะค่ะแล้วก็ นู่นนี่นั่นตามที่เห็นนั่นแหละพี่น้องขาเนาะ เราก็เดินไปเรื่อยคนนี่เยอะมากขนาดยังไม่ยังไม่ แบบว่ายังไม่ถึงเวลาที่เขาจะมาเที่ยวเยอะน่ะนะเพราะว่ามันเป็น night life ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นน่ะนะค่ะวัยรุ่นเป็นส่วนใหญ่พี่น้องคะนี่คือเกือบสองทุ่มนี่แหละ เนาะพี่น้องถึงนี่สองทุ่ม คนเยอะมากบอกได้เลยว่าคนเยอะมากเรานี่ มาเพราะว่ามาเอาประสบการณ์เหมือนที่บ้านล่ะเราแก่แล้วจ้ะ <laughs> มันเหมาะกับคนที่แบบว่าวัยหนุ่มวัยสาวน่ะนะจ้ะพี่น้องพวกทรายก็ไม่ได้ไปนั่งดื่มหรอกคือเดินเดินดูเฉยๆจ้ะไมเคิลบอกเลยว่าก็คือมาครั้งเดียวไม่ใช่ว่าไม่ดีนะแต่ว่าคนเยอะเกินเขาจะไม่ชอบคนแบบเยอะๆแล้วเดินเบียดกันน่ะนะคะพี่น้องแล้วก็ เราจะไม่ได้มานั่งดื่มแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปดื่มที่ ที่ร้านเงียบๆหมายถึงว่าไม่ไม่ได้เยอะแบบนี้ อันนี้แหละ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่คนถ่ายรูปเยอะมากที่ทรายเดินแล้วก็มองดูหมายถึงภาษาอีสานคือซ่อมมันนะคะซ่อมเบิง <laughs> ก็ภาษากลางก็คือ ดูอยู่เนี่ยนะคะดูโอ้คนถ่ายรูปเยอะจังเลยว่าจะไปถ่ายก็คือเออไม่ถ่ายหรอกไม่เป็นไร ก็ดูไปแบบนี้แหละเพราะคุณสามีนี่แบบว่า บอกให้ถ่ายรูปให้นี่ถ่ายยากยากพี่น้องคะเนาะหมายถึงเพิ่นน่ะ เราเดินมาสุดถนนแล้วค่ะ มันก็จะเป็นอะไรนะ จะเป็นหาดพี่น้อง หาดป่าตอง ตอนกลางคืนก็ได้ได้บรรยากาศไปอีกแบบค่ะพี่น้องจ๋า เห็นแบบนี้เนาะ ไม่ใช่เย็นสบายนะพี่น้อง ฮ้อนฮ้อนมันมันร้อนอบอ้าวนั่นไหม วันนั้นน่ะ ไมเคิลจนแบบโอ้โห my god คือเขาเขาตามตัวเหงื่อเขานี่แตกพรากๆเลยค่ะ เหงื่อจนเสื้อจะเปียกไมเคิลนะ เราก็เลย เดินไม่ไกล หมายถึงเดินจากหาดพี่น้องค่ะ ไม่ไกล ตอนแรกว่าญาติว่าจะพากันเดินริมหาดไปเรื่อยๆไกลนะคะ ทีนี้ไมค์เขาร้อน ร้อนจริงๆค่ะ ขนาดชายก็ยังแบบรู้สึกร้อนเลยพี่น้องค่ะ ก็เลยเดินไปไม่ไกลเนาะค่ะ เดินอยู่แถวๆนี้แหละ ชมบรรยากาศ เราก็จะเดินเข้าไปในตัวเมืองไปหาซื้อของไปหาอะไรดื่มหน่อยนะนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เก็บบรรยากาศตอนกลางคืนมาฝากทุกคนแล้วก็ น้องเมลีเขาก็ชอบดูด้วยนะคะ พี่น้องคะ นี่มาถึงร้านโปรดแล้วค่ะ ร้านโปรดก็คือร้านผลไม้ อันนี้แค่หมายถึงว่า กล่องละห้าสิบพูดถึงคือใน ไม่ได้คิดว่ามันจะถูก นึกคิดว่าจะแพงกว่านี้ คิดว่าจะเป็นแปดสิบหรือว่าร้อยเนาะค่ะ อันนี้ห้าสิบหมายถึงที่เขาปอกเรียบร้อยใครก็จะซื้อมะม่วงพี่น้องคะไมเคิลเขาก็จะเอาน้ำปั่นพี่น้องน้ำปั่นเป็นมะม่วงเหมือนกัน เนาะก็โอเคอยู่นะคะ ก็ราคาเท่าๆกันกับแถวกำมะลาล่ะค่ะ น้ำปั่น น้ำปั่นเจ็ดสิบบาทเนาะค่ะ ปั่นอะไรก็ได้ปั่นมะม่วงปั่นอะไรก็ว่าไปน้ำปั่นผลไม้เขาก็จะถามเราว่าใส่น้ำหวานไหมอะไรประมาณนี้เนาะเผื่อคนที่ รักสุขภาพไม่ใส่น้ำหวานประมาณนี้ค่ะพี่น้อง แต่ก็ซื้อผลไม้นี่แหละไปกินจ้ะซื้อมะม่วงซื้ออันนั้นอันนี้จ้ะพี่น้องค่ะ แล้วก็น้ำส้มแบบเอาแบบแช่เย็นก็มี ถือว่าโอเคอยู่นะคะหมายถึงร้านไม่รู้อยู่ตรงไหนของ ของหาดป่าตองแหละพวกทรายก็เดินมาเรื่อยๆก็ถือว่าโอ้โอเคอยู่นะ ฉันคิดว่ามันจะแพงกว่านี้นะนะจ๊ะอืมแล้วข้างๆตรงนั้นนะคะก็จะมี ร้านไอศครีมพี่น้องน้องเมลีเขาก็จะสั่งไอศครีม ตั้งแต่สมัยก่อนเนาะค่ะ ไอศครีมลักษณะคล้ายแบบนี้สไตล์เรียกว่าไอศครีมทอดเนาะ ที่แต่ก่อนเลยทรายเคยกินแต่นี่เพื่อถามเพิ่นไอศครีมผัดเพิ่นว่าพี่น้อง ไอศครีมผัดว่าซั่น <laughs> เราก็เลือกรสเลยว่าเราจะเอาอะไรเอาแบบ อ่าเมลีเขาเอาสมาร์ตี้นะหรือเราจะเอาเป็นผลไม้หรือเอาอะไรเนาะค่ะคือผัดใส่กันน่ะนะไอศครีมเพิ่นดูเพิ่นทำเลยเด้อจ้ะแล้วก็ ยืนดู เออเพราะว่าเราไม่เคยเห็นเนาะ เคยเห็นตั้งแต่ไอศครีมทอดไอศครีมทอดก็ทำคล้ายๆกันนี่แหละพี่พี่น้องจ๋าใส่จำไม่ได้เพราะสมัยก่อนน่ะ นานแล้วเนาะ เกือบยี่สิบปีแล้ว <laughs> ที่เราที่เรามาแต่ก่อนนะจ๊ะก็เป็นไอศครีมทอดนะ เพื่อนบอกไอศครีมผัดนี่เขาก็ทำแบบนี้พี่น้องไม่ดีเลือกสมาร์ตี้เขาก็จะมาสับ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 เนาะน่าดูพี่น้อง ส่วนทรายก็คือไม่ไม่กินไอศครีมพูดถึงหมายถึงว่าจะกินผลไม้ อันนี้คือน้องเมลีนะคะ อันนี้คือของน้องเมลีพอไมเขาก็เอาน้ำปั่นของเขาแล้วได้พัก หมายถึงได้เพิ่มความสดชื่นให้ร่างกาย เพราะว่าเดินไกลแล้วมันร้อนนะคะ พี่น้องคะนี่แหละเขาก็ทำแบบนี้แหละทรายก็โอ้ <laughs> อร่อยเพราะใหญ่ฝรั่งคนหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆเมลีเขาแนะนำเลย ตอนนั้นพวกทรายซื้อน้ำปั่นอยู่ทางนู้นเนาะน้องเมลีเดินเออหมายถึงเมลีมองมาเพื่อนก็บอกโอ้อร่อยนะนี่ ฉันแนะนำเลยฉันมาเที่ยวไหน ฉันก็กินเที่ยวนั้นประมาณนี้นะจ๊ะพี่น้องพวกทรายก็เลยมาเมลีก็เลยมาซื้อ นางเลือกเอาสมาร์ตี้พี่น้อง ที่เป็นเม็ดแล้วก็ไปสับสับเหมือนนั่นแหละเขาก็ทำแบบนั้นแหละจ้ะแล้วก็โรม้วนพี่น้อง โอ้น่าดูตัวนี้ใส่ว่ายืนดูอยู่ <laughs> ถือว่าพักไปด้วยเลยนะค่ะหมายถึงว่าเราเดินมาไกล อันนี้ก็คือเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยบาทพี่น้อง ก็เออ ก็น่าทานอยู่จ้ะแต่ว่าถ้าเป็นคิดตามราคาว่าถ้าเป็นไอศครีมธรรมดาร้อยบาทนี่มันก็แพงอยู่ แต่ว่านี่ก็คือไม่ธรรมดานะพี่น้องเนาะ <laughs> มันเป็นผัดเพิ่นว่าน่ะนะ แล้วก็เลือกเลยท็อปปิ้งจะใส่อะไรข้างบนน่ะนะพี่น้องจ๋าโอ้น่าดู อร่อยอยู่ค่ะไปชิมกับน้องเมลีนะคะ ก็อร่อยพอได้อยู่ ทุกคนค่ะแต่ก็ได้ผลไม้หลายๆอย่างเลย ทีนี้เดินไปช้อปปิ้ง ก็เลยจะซื้อกางเกงช้างไปฝากจอย เลือกสีเลือกแล้วเลือกอีกเลือกไปเลือกมาไม่รู้จะเอาสีอะไร <laughs> ตกลงก็เป็นสีดำเหมือนเดิม กางเกงแบบว่ากางเกงลายช้างที่พี่เพิ่นฝากมาให้เนี่ยเราก็แจกคนไปหมายถึงให้น้องให้ลูกให้หลานเขาอยากได้เนาะแล้วก็ก็คือแล้วก็มันไม่ได้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะพี่น้องปลายปลายขามันน่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นอ่าปลายหยุ่มเหมือนแม่เขาเอิ่นว่าใส่อีลาสติกใส่ใส่ใส่ที่ผ้ายืดๆน่ะนะก็คือแบบนี้เนี่ยมันจะจอยจะใส่ได้ เพราะว่ามันจะแบบไม่มีปัญหาในเรื่องขายาวขาสั้นน่ะนะก็เลยซื้อมาฝากจอยตัวหนึ่งอันนี้ขากลับแล้วค่ะ อีกหนึ่งประสบการณ์ในวันนี้ บอกได้เลยว่าสนุกพี่น้องพี่น้องจ้าแต่เหนื่อย <laughs> นั่นแหละความสนุกมันก็มากับความเหนื่อยแล้วพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเดินแล้วก็ไปแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง กลับก็จะค่ำอยู่จ้ะเกือบเกือบสี่ทุ่มเลยล่ะกลับเนาะค่ะพี่น้องก็เดินไปเดินมา นี่แหละชอบตรงขี่รถนี่แหละจ้ะพี่น้องคะเพราะว่ามันแบบว่าขึ้นเขาลงห้วยคดเคี้ยว เนาะแถวที่ภูเก็ต มันจะไม่ราบเรียบเหมือนเหมือนทางอีสานบ้านเรา มันก็จะเหมือนที่อังกฤษนั่นแหละลักษณะที่ไปอีกเมืองหนึ่งไปอีกเมืองหนึ่งเหมือนขึ้นเขาเลยแหละจ้ะเนาะลักษณะคดเคี้ยวหน่อยบางที่ นะคะ ขึ้นสูงขึ้นเนินขึ้นต่ำ พี่น้องจ๋ากลับมาถึงแล้วนี่แถวที่เราพักก็เงียบแบบนี้แหละ โอเคดีอยู่นะนะจ๊ะหมายถึงว่าแถวที่เราพัก โอเคค่ะพี่น้องคะ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละยอดเยี่ยมกระเทียมดอง <laughs> อาบน้ำ นอนเย็นสบาย ไปกินผลไม้เหรอทรายซื้อผลไม้มาหลายถุง ตอนนี้กินเยอะมากจน <laughs> พุงพุงออกแล้วพี่น้อง โอเคไปแล้วค่ะวันนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์บาย